คุณหมอครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณถนอมครับสวัสดีครับ
ผมช่วยเถียงเถียงแทนคุณหมอมาเต็มๆเลยเมื่อวานเนี่ยครับคุณหมอครับว่าไม่จริงไม่จริง
ครับ
<laughs> ตกลงมันยังไงกันแน่ครับคุณหมอครับเรื่องของบัตรทองกับการต้องทำใบส่งตัวอีกหรือไม่ปัจจุบันนี้ครับคุณหมอครับ
อ่า อ๋อครับครับคือคือเวลาเราพูดคำว่าใบส่งตัวเนี่ยมันมีสองความหมายก็คือเป็นใบส่งตัวเพื่อให้ทางหน่วยที่จะรับเนี่ยรู้ประวัติของผู้ป่วยก่อนหน้าเพื่อประโยชน์ในการรักษา
ครับ ครับ
กับอีกส่วนหนึ่งที่อยู่ในระบบบัตรทองที่เป็นข้ออ่าคล้ายๆความความกล่าวหาอยู่ตลอดเวลาคือต้องกลับไปเอาใบส่งตัวเพื่อให้ทางต้นสังกัดเนี่ยจ่ายเงินค่ารักษาให้กับปลายทางที่รับผู้ป่วย ดังนั้นเวลามองถึงระบบบัตรทองที่บอกต้องมีใบส่งตัวเนี่ยนัยยะท่านจะพูดถึงเรื่องของค่าใช้จ่ายในการรักษา
ครับ ครับ
ดังนั้นในอดีตเนี่ยก็อาจจะมีคนว่าต้องกลับไปเอาใบส่งตัวเพราะไม่งั้นท่านต้องจ่ายค่ารักษาเองเมื่อกี้ที่คุณถนอมพูดนะครับ
อ่าใช่ ใช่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 ครับคุณหมอ
นี้ต้องเรียนว่าตั้งแต่ปี สองปีที่แล้วเนี่ยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขก็ได้ประกาศยกระดับบัตรทองและทำนำร่องในเขตอีสานปีที่แล้วว่าไปที่ไหนเนี่ยไม่ต้องกลับไปเอาใบส่งตัวด้วยเหตุผลว่าจะได้ค่าใช้จ่ายจากต้นทางมา
ครับ
อันนี้ก็ทำไปแล้วแล้วตั้งแต่วันที่หนึ่งมกราคมที่ผ่านมาเนี่ยก็มีการทำทั่วประเทศว่าถ้าท่านเจ็บป่วยที่เรียกว่าปฐมภูมิไปเบื้องต้นเนี่ยไปที่ไหนเนี่ยไม่ต้องกลับไปรับไปส่งตัวเพื่อวัตถุประสงค์ว่าจะ ไปให้ทางหน่วยต้นสังกัดยืนยันว่าจะ จ่ายเงินค่ารักษาตรงนี้โดยสปช.ดำเนินการก็คือเอาเงินของทุกคนเนี่ยจะต้องตามจ่ายกันมาไว้กองกลางซะ ใครรักษาคนไข้เราก็ตามจ่ายให้ดังนั้นการที่ท่านเรียกประชาชนกลับไปรับไปส่งตัวด้วยเหตุผลว่าผมไม่ทราบใครจะจ่ายอันนี้ก็ยกเลิกไปเพราะว่าสปช.จะจ่าย
ครับ อืม
ยิ่งโควิด สิบเก้า เนี่ยไม่ว่าจะเปลี่ยนระบบอย่างไรก็แล้วแต่ตอนนี้การที่ท่านไปเข้ารับบริการที่ใดก็แล้วแต่เรามีงบประมาณเพื่อไปจ่ายเพราะคุณถนอมก็พูดเองว่าหน่วยรับเนี่ยมักจะบอกกับผู้ป่วยว่าถ้าคุณไม่ไปเอาใบส่งตัวเนี่ยคุณต้องจ่ายเงินเองเพราะเข้าใจว่าไม่มีคนจะจ่าย
ครับ ครับ
ดังนั้นก็ยืนยันอีกครั้งนะครับว่าตั้งแต่วันที่หนึ่งมกราเนี่ยทั่วประเทศเนี่ย
ครับ
ผู้ป่วยที่ไปรับบริการที่เรียกว่าปฐมภูมิเบื้องต้นที่ใดก็ได้เนี่ยนะครับไม่ต้องกลับไปใบส่งตัวนะครับเพราะว่าบางทีต้นสังกัดเราหรือว่าที่เราลงทะเบียนมันอยู่ไกลมากนะครับอาจจะอยู่ขอนแก่นมาทำงานนนทบุรีปทุมธานีอย่างนี้มันคงกลับไปเอาไม่ไหว
ครับ
ส่วนหน่วยรับบริการเนี่ยก็ต้องประชาสัมพันธ์อีกครั้งหนึ่งว่านโยบายเนี่ยไปแล้วแล้วเป็นนโยบายของกระทรวงสาธารณสุขด้วยนะครับยกระดับบัตรทอง
ครับ
ตั้งแต่เป็นของขวัญปีใหม่ดังนั้นตอนนี้ถ้าท่านให้บริการเนี่ยท่านเรียกเก็บมาที่สปสช.ได้เลยไม่ว่าจะเป็นเรื่องโควิด สิบเก้า หรือโรคอื่นๆที่เป็นโรคเบื้องต้นที่เรียกว่าปฐมภูมิอันนี้เราไม่พูดถึงฉุกเฉินนะฮะฉุกเฉินไปที่ไหนก็ได้อยู่แล้วดังนั้นดังนั้นก็ยืนยันอีกครั้งหนึ่งก็ขอประชาสัมพันธ์ทั้งพี่น้องประชาชนแล้วก็หน่วยบริการผมเข้าใจว่าหน่วยบริการนี่แหละที่อาจจะมีประเด็นที่สุดโดยเฉพาะต้องเข้าใจว่าด่านหน้าท่านอาจจะยังไม่ทราบหรือไงไม่ทราบนะครับว่า
ครับ ครับ
เวลาเราเข้าไปโรงพยาบาลเนี่ยด่านหน้าเราคือห้องบัตร ในห้องบัตรเวรเปบางทีอาจจะไม่ทราบผู้ในการอาจจะทราบแต่ว่าไม่รู้มีปัญหาการสื่อสารหรืออย่างไรไม่ทราบแต่ก็ขอประชาสัมพันธ์พี่น้องที่เป็นหน่วยบริการต้องน้องห้องบัตรเวรเปทั้งหลายเนี่ยอาจกรุณาทราบว่ากรณีบัตรทองครับผู้ป่วยไปรับบริการเนี่ยไม่ต้องแนะนำให้กลับไปเอาใบส่งตัวโรงพยาบาลจะมีหน่วยที่จะเรียกเก็บค่าใช้จ่ายกับสปสชเองครับ
ครับ ครับงั้นผมให้คุณหมอทวนอีกทีนะครับเพื่อเป็นความรู้ของพวกเราที่จะได้ช่วยคุณหมออธิบายหรือว่าความเข้าใจที่ถูกต้องของคุณผู้ชมด้วยนะครับว่า
อืม ค่ะ
มันคือคือถ้าโดยหลักแล้วเนี่ยเราเราทุกคนที่ใช้บัตรทองเนี่ยเราจะรู้ว่าปฐมภูมิของเราอยู่ที่ไหนใช่ไหมครับคุณหมอครับเราเลือกไว้ที่จุดไหน
อืม
ถูกถูกต้องครับอันนั้นก็เป็นเพราะว่าหลักการปฐมภูมิเนื่องจากเราอยากให้มีหมอประจำตัวของเรา
ครับ
แต่การไปรับบริการเนี่ยเราอาจจะไม่ใช่ทุกครั้งที่เราต้องไปที่ ที่เรามีหมอประจำตัวของเราเนื่องจากเราอาจจะเดินทางไปที่นู่นที่นี่ไป
ครับ
พื้นที่ห่างไกลบางครั้งไม่ได้ไปวันเดียวไปสามวันห้าวันเราก็อาจจะมีการเจ็บป่วยเราก็เข้ารับบริการเบื้องต้นยังหน่วยบริการได้ทั่วประเทศนะครับ
ครับ อันนี้ที่ว่าที่บอกว่าที่ไหนก็ได้โดยที่ไม่ต้องใช้ใบส่งตัว
อืม
ถูกต้องครับถูกต้องครับ
แต่มันต้องมีเงื่อนไขอะไรบ้างไหมครับคุณหมอครับสมมติว่าสมมติว่าเอ่อเราอยู่ในพื้นที่โรงพยาบาลของเราเนี่ยแหละและเราอยากจะไปใช้สิทธิ์ที่อื่นอย่างเงี้ยมันมันต้องมีเงื่อนไขบ้างไหมครับคุณหมอครับถ้างั้น
จริงๆในตอนนี้ก็ไม่ได้มีเงื่อนไขอะไรแต่ว่าเป็นหน่วยเป็นการรับบริการเบื้องต้นที่เรียกว่าปฐมภูมิก็คือไปตรวจแบบผู้ป่วยนอกกันก่อนนะครับ
ครับ
ประเด็นของเราก็คือว่าจากที่เราทำปีที่แล้วเนี่ยหนึ่งหนึ่งปีที่เขตอีสานเนี่ยเราบอกว่าให้ไปที่ไหนก็ได้นี่ไม่ใช่ทุกคนจะไปที่ไหนก็ได้นะครับ
ครับ
เกินกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ยังรักษาอยู่ในพื้นที่ตัวเองอยู่เลยครับเพราะว่าค่าใช้จ่ายในการเดินทางไปที่ไหนก็ได้เนี่ยมันอาจจะสูงกว่าค่ารักษาก็ได้นะครับ
ครับ ใช่ใช่
อย่างเช่นคุณ
อืม
ใช่ครับใช่ครับ
ถนอมอยู่เชียงใหม่
ค่ะ
ฮะ
อยากจะเดินทางมารักษาโรงพยาบาลในกรุงเทพเนี่ยค่าเดิน
ครับ
อืม
ทางของคุณถนอมอาจจะเกินกว่าค่ารักษาที่เราที่เราจัดไว้ให้กับโรงพยาบาลก็ได้ดังนั้นมันถูกจำกัดด้วยค่าใช้จ่ายทางอ้อมอยู่จำนวนมากแต่คิดว่าเป็นไปได้ที่เราอยู่ใน
อืมซึ่งต้องเข้าไปที่เดิม
อืม
อำเภอเราจะอยากมาที่ตัวจังหวัดซึ่ง
ครับ
คราวที่ปีที่แล้วที่เราทำที่เขตจังหวัดนครราชสีมาเนี่ยก็พบว่าเพิ่มขึ้นประมาณ สี่เปอร์เซ็นต์ หมายความว่ามีคนจากนอกอำเภอเมืองเนี่ยเข้ามาเพิ่มขึ้น
ครับ
สี่เปอร์เซ็นต์ ซึ่งทางโรงพยาบาลเองก็ไม่ได้รู้สึกว่ามีประเด็นปัญหาอะไร
ครับ
นะครับว่าแต่ว่าในทางกลับกันในอดีตเนี่ยต้องไปทำบัญชีเรียกเก็บเงินจากหน่วยต่างๆที่ที่ที่ต้องการใบส่งตัวกลับมาเนี่ยพบว่าไอ้ไอ้กระบวนการค่าใช้จ่ายมันยุ่งยากกับโรงพยาบาลมากเลยโรงพยาบาลเก็บมากับสปชที่เดียวนี่ง่ายกว่าเยอะ
อืม
ดังนั้น
ค่ะ
ครับ
วันนี้ทางกระทรวงสาธารณสุขก็เลยประกาศว่าทั่วประเทศเนี่ยดำเนินการแบบนี้หมด คนประกาศไม่ใช่สปชนะครับกระทรวงสาธารณสุขท่านก็ประกาศเพียงแต่เราไปสนับสนุนงบประมาณว่าถ้าไปที่ไหนแล้วเนี่ยไม่ต้องมีประเด็นในเรื่องว่ากลัวไม่มีใครจ่ายอันนี้เราก็จัดให้นะครับ
อืม ครับ อ่าทีนี้ย้ำนะคุณหมอนะว่าถ้าเรามีบัตรทองที่ไหนเราก็ต้องไปที่นั่นก่อนนะพื้นฐานไปที่นั่นก่อนแต่ว่าถ้าเราบอกว่าเราจะไปที่ไหนด้วยเหตุผลอะไรก็ก็สามารถไปได้เลยโดยที่ไม่ต้องมีใบส่งตัวถูกต้องไหมครับคุณหมอครับ
ค่ะ อืม
ถูกต้องครับทีนี้มันก็มีประเด็นอีกอันหนึ่งว่าบางครั้งการที่เราไปที่ไหนก็ได้เนี่ยปลายทางอยากจะรู้ประวัติเรา
ครับ
ซึ่งตอนนี้กระทรวง
อ่า
อืม
สาธารณสุขกำลังทำระบบที่จะเชื่อมข้อมูลบริการของเราเนี่ยจากที่หนึ่งไปอีกที่หนึ่งโดยไม่จำเป็นจะต้องกลับไปเอากระดาษที่เขาคุณหมอจะต้องบันทึกเข้ามาซึ่งตรง
ครับ
ค่ะ
นี้เขตอีสานเนี่ยหลายแห่งทำแล้วนะล่าสุดอย่างเขตแปดอุดรเนี่ยมีหลายจังหวัดในอุดรธานีท่านรวมข้อมูลผู้ป่วยขึ้นไปในเรียกว่าคลาวเนี่ยโรงพยาบาลอีกแห่งหนึ่งก็สามารถจะเปิดดูได้หากผู้ป่วยอนุญาตว่าให้กลับไปดูประวัติท่านไม่จำเป็นต้องเรียกกลับไปใบส่งตัวเช่นเดียวกันแต่ตรงนี้ระบบนี้กำลังอยู่ในขั้นตอนการกระจายไปทั่วประเทศก็อาจจะต้องใช้เวลานิดหนึ่งในการที่จะดูข้อมูลแต่เหตุของการอยากรู้ข้อมูลผู้ป่วยเนี่ยอันนี้เป็นเหตุทางการแพทย์แต่เหตุว่าใคร
อืม ครับ
ค่ะ
จะจ่ายเนี่ยเป็นเหตุทางสปชเนี่ยเราของเรายกเลิกเราไม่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 ต้องการใบส่งตัวเพื่อมาพิสูจน์ว่าเราจะจ่ายหรือไม่จ่าย
อืม
อืมพูดง่ายๆว่าขอขอประวัติการรักษานั้นไม่ใช่ใบส่งตัวแต่เพื่อประโยชน์ในการรักษานะ
ค่ะ อืม
ถูกต้องครับคุณถนอมครับใช่ครับ
ณอีกที่หนึ่งอ่า
แยกเป็น
นะครับ
ใช่ครับ
สองแบบ อืม
เพราะงั้นเรื่องใบส่งตัวจบนะคุณผู้ชมนะแล้วก็แล้วถ้าประชาชนยังต้องไปเจอที่หน้างานบอกว่าเขายังจะต้องขอใบส่งตัวไม่งั้นต้องจ่ายตังเองเนี่ยนะครับบางทีบอกใช้โรงพยาบาลใหญ่กลางใจกรุงเทพเลยเนี่ยนะโอ้ตกลงยังไงถึงไม่เข้าใจทำไงครับคุณหมอถ้าก็ไปเจอหน้างานแบบ
<chuckles> ค่ะ เออ ค่ะ
เออ
นี้
หลักง่ายๆก็คือโทรมาที่หนึ่งสามสามศูนย์แล้วนะครับนี่ตอนนี้สายเราก็ไม่ไม่แน่นแล้วนะครับสายหลุดก็ไม่มีแล้วก็ถ้าหากมีปัญหาหน้างานใดๆเนี่ยก็กรุณาโทรมาหนึ่งสามสามศูนย์จะง่ายที่สุดนะครับทางหน่วยเจ้าที่เราก็จะประสานกับหน้างานเพราะบางทีเป็นปัญหาตรงห้องบัตรแต่ตรงข้างหน้าห้องบัตรนั่นนะครับที่อาจจะยังไม่เข้าใจหรือว่าสื่อสารกันไม่ตรงเราก็จะทำความเข้าใจกับทางห้องบัตรนี่บางทีท่านก็กังวลนี่โทรมาแล้วเดี๋ยวคุณหมอจะบริการดีไม่ดีจริงๆอันนี้เป็นเรื่องระบบฮะตัวนี้โรงพยาบาลอยากรู้ว่าใครจะจ่ายดังนั้นเราก็ยึดไปรับปากกับทางโรงพยาบาลว่าเดี๋ยวเราจะไปตามจ่ายให้ในอัตราที่โรงพยาบาลที่ตกลงกันไว้แล้วดังนั้นพี่น้องประชาชนที่อาจจะมีความไม่เข้าใจกันหรือว่าอะไรตรงหน้างานท่านก็โทรเข้ามาได้เลยนะฮะตรงนั้นตรงนั้นก็แนะนำว่าหนึ่งสามสามศูนย์น่าจะง่ายที่สุดนะครับ
ครับ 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 อืม ครับ ครับ อืมตอบโจทย์ทันทีเลยถ้าเข้าใจกันไม่ถูกต้องตรงกันนะครับ
ค่ะ
อีกการหนึ่งครับคุณหมอครับกรณีที่มีโรคประจำตัวร้ายแรงอย่างเช่นโรคหัวใจโรคมะเร็งโรคอะไรต่างๆเหล่านี้เป็นต้นเนี่ยอันนี้ก็สามารถจะไปที่ไหนก็ได้ทันทีเลยเหมือนกันใช่หรือเปล่าครับ
อืม
ต้องเรียนครับเวลาเราเป็นโรคพวกนี้มันจะมีสองสภาพสภาพหนึ่งคือเบื้องต้นที่ต้องไปดูและดูเบื้องต้นก่อนอันนี้ในลักษณะคล้ายๆผู้ป่วยนอกเนี่ยเราเรียกว่าบริการปฐมภูมิอันนี้ไปที่ไหนก็ได้แต่เมื่อไรก็ตามที่ต้องนอนพักรักษาตัวในโรงพยาบาลจริงๆตรงนี้ปัจจุบันเนี่ยก็ไม่จำเป็นต้องไปขอใบส่งตัวเพื่อให้รู้ว่าใครจะจ่ายเงิน
ครับ ครับ
แต่การขอใบส่งตัวส่วนใหญ่จะเป็นเพื่อให้รู้ประวัติเพราะถ้ารู้ประวัติยิ่งมากเนี่ยจะช่วยผู้ป่วยได้มากอันนี้คนละวัตถุประสงค์กัน
ครับ อืม ครับ
แต่เวลาบอกว่าขอไปเอาใบส่งตัวเพราะว่าไม่รู้ใครจะจ่ายเงินเนี่ยอันนี้เหตุผลนี้ควรจะไม่มีแล้วนะครับ
ค่ะ
ครับ
แต่ถ้าเหตุผลว่าเอออยากรู้ประวัติเพราะว่าคุณลุงคุณป้าเป็นโรคหัวใจเนี่ยถ้าได้รู้ประวัติก่อนว่ากินยาอะไรอยู่มีโรคอื่นแทรกซ้อนอยู่หรือไม่การรักษาจะมีประสิทธิภาพดีขึ้นอันนี้สมควรจะได้ประวัติ
อืม
แต่ก็อาจจะมีวิธีการที่จะให้โรงพยาบาลต้นทางคุยกันได้ไหมหรือส่งไปส่งส่งข้อมูลเข้ามาทางอิเล็กทรอนิกส์อันนี้ก็อยู่ในที่ผมเรียนนะฮะว่ากำลังพัฒนาอยู่เพราะฉะนั้นโรคร้ายแรงก็เช่นเดียวกันนะครับ
อืม ครับ
หากท่านต้องไปตรวจเบื้องต้นอันนี้ก็ถือว่าไปบริการปฐมภูมิท่านก็ไปรักษาที่ไหนก็ได้ก่อน และเมื่อจำเป็นต้องนอนรักษาตัวในโรงพยาบาลเนี่ยเราจริงๆก็ตามไปจ่ายอยู่เหมือนกันดังนั้นก็ไม่ต้องเรียกกลับใบส่งตัวเหมือนกันดังนั้นจริงๆในปัจจุบันเนี่ยไปที่ไหนก็ได้ในแง่ที่ว่าเราไปตรวจเบื้องต้นถ้าจำเป็นต้องนอนพักรักษาตัวก็โรงพยาบาลถ้าเข้าใจกติกาท่านก็จะติดต่อขอเบิกค่ารักษามาที่รสปชเองครับ
ครับ อืม ครับ ครับคุณหมอถ้าเขาไม่มีสวัสดิการอย่างอื่นเอาเริ่มต้นว่าเด็กคลอดขึ้นมาปั๊บนี่เราทำบัตรทองให้เลยไหมหรือว่ายังไงทุกคนต้องไปสมัครก่อนหรือยังไงครับคุณหมอ
อืม
เราทำบัตรทองให้เลยครับเป็นบัตรทองตามตามเอ่อของคุณแม่ครับผม ก็เด็กที่เกิดใหม่นี่ต้องถือว่าเริ่มต้นวันแรกก็เป็นสิทธิ์ว่างถูกไหมฮะโรงพยาบาลก็จะลงทะเบียนให้เลยเพราะฉะนั้นการเกิดสิทธิ์เนี่ยท่านต้องไปแจ้งใบใบเกิดถูกไหมฮะปกติทางถ้าแจ้งเมื่อไหร่ก็เกิดสิทธิ์ทันทีท่านก็เลือก
ครับ ครับ
หน่วยบริการก็ได้โดยระบบเนี่ยเราจะเลือกให้ตรงกับ ที่อยู่ของแม่ก่อนแล้วถ้าไม่พอใจยังไงก็เปลี่ยนได้นะครับนี่คือระบบนะครับครับผม
อืม แปลว่าเด็กทุกคนเกิดมาปั๊บก็มีสิทธิ์ทันทีเลย
อืมแจ้งเกิด
นะครับ
ถูกต้องครับก็
ปุ๊บได้สิทธิ์
อ่า
คือท่านไปแจ้งเกิดที่กระทรวงมหาดไทยเนี่ยกระทรวงมหาดไทยบันทึกปุ๊บก็จะมีเลขสิบสามหลักปรากฏขึ้น
อืม ค่ะ อ้อ
เลขสิบสามหลักก็จะเชื่อมเข้ามาทุกคืนนะเที่ยงคืนก็จะเชื่อมเข้ามากับระบบสปชเราก็มีการปรับปรุงให้แต่เรา
ค่ะ
ครับ
ก็ทราบนะเพราะแม่เด็กก็ไม่ได้ไปแจ้งว่าจะเข้าโรงพยาบาลไหนก่อนหรือว่าโรงอาจจะเอาหน่วยบริการใดเป็นหน่วยหลักเราก็จะขอเชื่อมไว้กับของคุณแม่ไว้ก่อนแต่ถ้าเกิดคุณแม่ไม่สะดวกจะเปลี่ยนยังไงก็ไปเปลี่ยนอีกทีนึงได้ครับ
ครับ ครับ
ค่ะ
อีกกรณีหนึ่งเมื่อวานนี้มีคุณผู้ชมถามผมก็งงเลยก็คือว่าเขาบอกว่าเขารับบำบำนาญมาอันนี้คือแค่การเกษียณนะรับบำนาญมาตอนรับบำนาญก็เบิกจ่ายจากระบบสวัสดิการของรัฐไปตลอดแต่พอมารับบำเหน็จปั๊บเขาบอกว่าเบิกจ่ายจากรัฐไม่ได้แล้วต้องไปใช้สิทธิ์บัตรทองใช่หรือเปล่าครับคุณหมอครับ
อืม ค่ะ อืม
อันนี้เข้าใจว่าเป็นกติกาของระบบสวัสดิการรักษาพยาบาลข้าราชการนะครับก็อาจจะว่าถ้าถ้าได้บำนาญจะเหมือนกับได้รับคงสิทธิ์ของความเป็นสวัสดิการข้าราชการอยู่แต่ถ้ารับบำเหน็จมันเหมือนกับสิทธิประโยชน์จะจะคงจะหมดตรงตรงตรงที่รับเปลี่ยนเปลี่ยนลักษณะเป็นบำเหน็จ
ครับ ครับ
อันนี้
อืม
เข้าใจว่าระเบียบจะเป็นอย่างนั้นนะครับแต่ว่าอันนี้ผมไม่แน่ใจชัดเจนอาจจะต้องเช็คกับทางกรมบัญชีกลางอีกทีหนึ่งถ้าเป็นอย่าง
อืม
อืม
นั้นก็ไม่ไม่ยากครับท่านก็เปลี่ยนสิทธิ์ก็ท่านก็ไปเลือกหน่วยบริการใกล้บ้านที่ท่านประสงค์จะลงว่าอยากจะให้หน่วยบริการใดเป็นหน่วยบริการประจำ ก็มีสิทธิ์ในการรักษาบัตรทองต่อครับผม
ครับ ครับสุดท้ายครับคุณหมอครับเรามานั่งดูตัวเลขของผู้ติดเชื้อรายวันเนี่ยนะครับตัวเลขก็
ค่ะ
สองหมื่น กว่าทรงๆอยู่
อืม
สองหมื่นสามพัน สองหมื่นห้าพัน โดดไปบ้างเนี่ย
ค่ะ
นะครับแล้วก็ตอนนี้ที่เป็นห่วงกันก็คือจำนวนของผู้ที่ปอดอักเสบเพิ่มขึ้น นะครับแล้วก็ผู้ที่ใส่ท่อช่วยหายใจก็ต้องเพิ่มขึ้นตามจากจำนวนที่ปอดอักเสบแล้วก็อาจจะต้องใส่ท่อช่วยหายใจเนี่ย ก็มานั่งดูตัวเลขตรงนี้วิเคราะห์ว่าเป็นไปได้ไหมคนเหล่านี้ทำไมถึงปอดอักเสบทั้งที่เชื้อไม่แรงเพราะว่าเขาได้ยาช้าหรือเปล่าครับ เราให้เขาได้รับยาช้าแบบได้ให้รับได้รับยาเร็วขึ้นแบบเจอแจกจบ เอ ที เค ปั๊บเจอแจกจบเพื่อลดความเสี่ยงที่จะเชื้อลงปอดหรือว่าหนักไปจนกระทั่งต้องใส่ท่อช่วยหายใจจะเป็นไปได้ไหมครับคุณหมอครับในส่วนของสปสชครับ
อันนี้ เข้าใจว่าเป็นนโยบายเดียวกับทางกระทรวงสาธารณสุขที่ตอนนี้จะใช้ชื่อว่าเซฟหกศูนย์แปด
ครับ
ที่คุณถนอมพูดมาว่าคนที่มีอาการรุนแรงลงปอดหรือว่าเป็นอาการรุนแรงเนี่ยถ้าไปดูส่วนใหญ่เกินกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเป็นกลุ่มที่เรียกว่าหกศูนย์แปดก็หมายความว่าอายุเกินหกสิบปีมีโรคประจำตัวเจ็ดโรคเป็นคนท้องเป็นคนมีน้ำหนักเกินเก้าสิบกิโลหรือว่าได้รับวัคซีนไม่ครบทั้งหมดเนี้ยกำลังเปลี่ยนยุทธวิธีใหม่นะครับในการทำงานคือปรับเป็นดูแลหกศูนย์แปดเป็นเบื้องต้นถ้าคุณถนอมติดตามจะพบว่าหนึ่งสามสามศูนย์เราช่วงที่แน่นๆเนี่ยเราเปิดเบอร์พิเศษหนึ่งสามสามศูนย์ต่อหนึ่งแปดถ้าคนหกศูนย์แปดโทรมาเราขออนุญาตนำเข้าโรงพยาบาลก่อน
ครับ ครับ ครับ
แล้วเดี๋ยวเราจะปรับ
อืม
ตรงนี้ใหม่นะเห็นเห็นด้วยกับคุณถนอมนะครับว่าการรักษาเร็วเนี่ยน่าจะเป็นประโยชน์จริงๆกระทรวงสาธารณสุขก็พยายามจะเร่งให้การรักษาเร็วในกลุ่มนี้เดี๋ยวเราก็รับนโยบายมานะครับกำลังจะปรับวิธีการทำยังไง call center ต้องเร็วว่าหกศูนย์แปดเข้ามาทำยังไงให้เข้าสู่ระบบการรักษาเร็วจริงๆไม่ใช่แค่เพียงแค่ยาเร็วนะเข้าสู่การรักษาเร็วมันก็เห็นตรงกันนะครับเดี๋ยวก็กำลังจะปรับวิธีการว่าจะทำยังไงให้รู้ว่าท่านอยู่ตรงไหนและเข้าพยายามเตรียมหน่วยบริการที่
ครับ ครับ
จริงๆกลุ่มนี้ต้องถือว่าเป็นสีเหลืองหรือสีแดงแล้วนะครับก็เป็นสีเหลืองด้วยความเป็นตัวหกศูนย์แปดเองเนี่ยก็อาจจะต้องขอนำเข้าเตียงในโรงพยาบาลก่อนเลยก็เดี๋ยว
ครับ
ลงเดี๋ยวได้ได้ยังไงจะมีประชาสัมพันธ์ออกมาอีกครั้งหนึ่งครับผม
ครับหนึ่งสามสามศูนย์ตอนนี้ไม่ค้างเลยนะครับคุณหมอที่คุณหมอ
ค่ะ
ไม่ค้างครับเท่าที่ดูต่อวันตอนนี้ประมาณ
ว่า
สามหมื่น กว่าสายนะครับรับได้หมดนะฮะ
ครับ
แล้วก็มีคนไข้โควิดติดต่อมาวันหนึ่งประมาณ แปดพัน กว่ารายอยู่นะครับ
อืมจากเดิมที่เคยพุ่งพีคๆไปถึงถึงเจ็ดหมื่นนะตอนนี้เหลือสามหมื่นก็
อืม ใช่ค่ะ
ก็ดีขึ้นนะครับคุณหมอครับ
แสดงว่าเจอแจกจบก็ได้ผลนะคะ
ครับผม
ได้ครับคุณหมอครับวันนี้ต้องขอบคุณคุณหมอด้วยทราบ
เออ ค่ะ
ขอบคุณมากครับครับ
ว่าท่านเป็นประธานที่ประชุมเอ่อออกมาให้ข้อมูลกับพี่น้องประชาชนจะได้เข้าใจที่ถูกต้องตามนี้อย่างที่คุณหมอกรุณานำเรียนนะครับขอบพระคุณอย่างสูงครับคุณหมอครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ค่ะ